ก็ขอมาก็จัดให้ครับผมสำหรับฟูลทีมนักเตะยิงแรงนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ประตูยันกองหน้าเลยนะครับผมมาครับก็มาลองดูกัน สำหรับประตูผมเลือกเป็นโอลิเวอร์คานนะครับ ก็ หน่วยการวัดการเตะแรงแต่ละคนผมดูจาก Kicking Power นะครับ เผื่อใครไม่เห็นตรงนี้นะครับ Kicking Power ตรงนี้อย่างโอลิเวอร์คานเก้าสิบแปด เลยนะครับ โคตรสูงเลย ก็คนแรกเป็นโอลิเวอร์คานนะครับ คนต่อมาโรเบโตคาร์ลอสก็ ค่าพลังผมอาจจะไม่ให้ดูทุกคนนะครับ แต่ ที่ผมไล่ดูมาตั้งนานส่วนมาก นักเตะจะ Kicking Power เก้าสิบห้า บวกกันทุกคนเลยนะครับ เอ๊ะ อันนี้อยู่ไหนนะ นี่ Kicking Power เก้าสิบเก้า นะครับ คาร์ลอส ก็ น่าจะขาประจำอยู่แล้วนะ แบ็คขวาเป็นเทนนาโนนะครับ เซนเตอร์สองคน คิมเพมเบ้คู่ เบคเคนบาวเวอร์นะครับ คิมเพมเบ้นี่ค่าพลัง Kicking Power จะน้อยนะครับ เพราะว่า หานักเตะที่เป็นเซนเตอร์แบ็คและ Kicking Power สูงๆ นี่ยากเหมือนกันนะครับ ก็เทียบจากค่าพลังทุกคนแล้วนะ ก็กลางทั้งสองคนผมให้เป็นมัตเทอุสคู่กับแฟรงค์ไลกาดนะครับ นี่เลยกลางลุกเน็ตเวทอันนี้เท้าหนักมากๆเลยนะครับ ก็ เก้าสิบเก้า นะ Kicking Power ถ้าจำไม่ผิด สามประสานผมให้เป็นโดแรดฟอร์ดแล้วก็กรีนวูดนะครับ ไม้เขียว ก็ไม้เขียวเห็นเด็กขนาดนี้ เดี๋ยวดูค่าพลัง Kicking Power เขานะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะ นี่นะ เก้าสิบเก้า เลยโคตรสูงเลย แล้วก็สำรองก็ไม่เว้นนะครับ สำรองผมก็เท้าหนักทุกคนเลย คนแรกเป็นลูมินิเก้ ฮาแลนด์ เมาส์ แฮร์รี่เคน เจอราร์ด เดวิดเบคแฮมร่างหนุ่มนะครับ แล้วก็อเล็กซานเดอร์ อีซักนะครับ ก็ถือว่า กองหน้ามากันเพียบเลย ก็ อยากให้จัดทีมไหนต่อก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวทีมชุดนี้ผมก็จะลองเอาไปลงแรงกันซะหน่อยนะครับผม มาครับ ก็เดี๋ยวคลิปลงแรงก็ ฝากเพื่อนๆไปติดตามกันใน YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ผมมาลงแรง Open Challenge กันดีกว่านะ กับทีมชุดนี้ของเรา จะพยายามลองยิงไกลหรือว่ามีจังหวะส่องไกลหรือยิงแรงได้ก็จะพยายามยิงให้ได้นะครับผม เอาวะ ก็จะถึง สามพัน Subscribe แล้วนะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆทุกคนกดซับกันให้ด้วยเด้อ ถ้ามันหานานผมก็อาจจะไปลงคลิปเต็มใน YouTube นะครับ ก็ฝากตามกันไปด้วยนะ น่าจะหานานแหละดูทรงแหละ ยังไม่ขึ้นอัปเดตเลย ก็ เปิดแพ็คโลมามาเพิ่ง ได้บาติสตูต้ามานะครับ ก็ถือว่าเสียไม่เยอะนะครับ ก็อันนี้รหัสหลักนะ ถือว่าโชคดีไป โหลดรอบสองจะเจอหรือเปล่า ก็ไหนๆจะพันสี่แล้วด้วยนะครับ ชนะก็ขึ้นพันสี่เลยนะ ถ้าแรง เจอแรงพันหนึ่งร้อยขึ้นก็น่าจะขึ้นเลยนะ แต่อย่าเพิ่งบอกถึงแรงเลยหาฮะ คู่ต่อสู้ยังไม่เจอเลยนะครับตอนนี้ โหลดอีกรอบหนึ่งเต็มที่เลย เอาละ อัปเดตละ โอ้โหพันสี่โหไม่ให้ขึ้นง่ายๆเลย แรงเรานี่ จะไหวไหมเนี่ย โอ้เมาส์หัวตกนะครับ แต่ได้อยู่ ดูทีมเขาหน่อย โอ้โห แมนยูชุดใหญ่ สี่ประสานเลยนะครับ แผนพี่โลนด้วย เฮ้ยกองหลังดีอาร์คู่วาราน เอาวะ น่าจะตึงนะครับ มาลุ้นๆ ยันเสมอได้ก็น่าจะขึ้นแรงนะ ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันใน TikTok ให้ด้วยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันใน YouTube ให้ด้วยนะครับผม ก็อันนี้จัดฟูลทีม นักเตะเท้าหนักนะครับ ก็ ไล่ตั้งแต่ประตูยันกองหน้าเลย อยากให้จัดทีมอะไรต่อก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ นักเตะ วิ่งไวนักเตะอะไรพวกนี้ก็ นี่ลืมเปลี่ยนเป็น ชุดนี่เลยนะ เป็นชุดของโรม่าเลยนะครับ ตอนนั้นเปิดแก้เคล็ดหน่อย เห็น อยากได้บาติสตูต้าก็เลย โอ้โห ปาดซะ เอ๊ะ ปาดแปลกๆนะเมื่อกี้ เอ้า จี้ล็อบสันหน่อย โอเคครับ เน็ตเวท โอเคครับ มาเทอุส ออกมาที่บาติส โอ้โห ช่องนี้ โอลิเวอร์คาน ไม่ออกแล้ว โอเค ได้อยู่ เฮ้ย โอ้โห ยิงสวนเลย เกือบไปครับผม ไป ออกไปที่ตัวไกล คาร์ลอส โอเค ไม่ดัก พี่โด โอ้โห จ่ายไม่แม่นนะเมื่อกี้ ให้เท่าไหร่ ช่องนี้ อ้าว พลังเตะแรง ถึงเปล่า ไม่ถึง มาทิอุส ส่องเลยเหรอ อ้าว หลอกก่อน โอเค ได้เตะมุมครับ โอเคอยู่ เมื่อกี้เกือบฝืนยิงแล้วนะ เตะมุมลูกนี้ขอเป็นสูตรแล้วกัน กลัวมือลื่นด้วยนะเนี่ย ให้เท่าไหร่ช่องนี้ โอเค เต็มแรงครับ ลูกสูตรใช้ได้ผล เดี๋ยว ออกนำแล้วตอนนี้ ถ้าเงียบก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อาจจะตึงหน่อยนะ เจอแรงพันสี่ เฮ้ย ช่องนี้ โอ้โหโอเคบังได้ บาติสตูต้าร่างไหนเอ่ยวัยรุ่น จะบอกว่าเพิ่งเปิดได้มาเหมือนกัน โอ้โห มันย้อนไปแล้ว เขาจ่ายย้อนคืน ลูกชอมาที่พี่เบค โยฮัน อย่าพวดนะครับกองหลัง โอเค คิมเพมเบ้ออกมาที่คาร์ลอสได้อยู่ โอ้โห แต่เอี้ยวส่งแบบนี้ ตอนแรกคิดว่าจะส่งหันหน้าดีๆ คิมเพมเบ้ได้อยู่ พี่โดมา พี่โดวิ่งแล้ว ช่องนี้อย่าเพิ่งตัด ไม่นะ พี่โดถึงก่อนเปล่า โอเค เน้นเบ็ดดักได้สวยครับ ไปเลย มัทเทอุส รอแรดฟอร์ดเติมสวยครับ สองศูนย์ ยิงแรงกันทุกคนเลย ดักนี่ โอเค อย่าเพิ่งยิงดิ อย่าเพิ่งยิง โอเคครับ เขาส่งคืน บาติส จ่ายแล้ววิ่ง จ่ายแล้ววิ่งทุกคนเลยนะครับ โอ้โห ลูกชอปั่นโค้งเลย โอ้โห โอลิเวอร์คานเพิ่งจะพุ่งล้มเมื่อกี้ แต่โอเคครับ บอลเป็นของเราแล้วตอนนี้ ขอจบครึ่งแรกสัก สองศูนย์ หรือว่าไม่เสียประตูก่อนนะครับ โอเค ตัวไกลพาทัวร์หน่อยดิ อื้อหือ โอเค ได้เตะอัดไปอยู่ ตอนแรกจะกดให้พี่โดวิ่งที่เติมมานะ ออกมานี่ก่อน โอเค โอ้โห ช่องนี้เอี้ยวไปหมดแล้ว โยนให้คาฟูที่ดักเลย โอเค พี่โดถึงไหม ม้วนสักหนึ่งที Kicking Power เก้าสิบเก้า ไม่รู้ว่ากระตุกหรือเปล่านะครับ ผมกระตุกมากเลยนะ ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าสัญญาณของเพื่อนๆจะกระตุกหรือเปล่านะ แต่เรายังมีทีเด็ดนี่นะครับ ฮาแลนด์กับนาลุมนะ จริงกองหน้านี่ ไปกันได้หมดเลยนะครับ ทั้งไวทั้งคม แล้วก็แรงด้วยนะ เตะแรงมากเลยนะครับ โอเค ยังประคองไว้ สองศูนย์ ได้อยู่ อย่าเพิ่งโดนนะครับ ตอนนี้ นาทีแบบเขี่ยลูกเริ่มเนี่ย โอเค โอ้โห โคตรกระตุกเลย ไม่รู้เพื่อนกระตุกหรือเปล่านะ อื้อหือ มาที่เบคแฮม เฮ้ย บาติส อย่าพึ่งนะ โอเคครับ โอลิเวอร์คานมา ออกไปที่เทนก่อน ไม่ค่อยเล่นฝั่งเทนเลยนะครับ ช่วงนี้ออกไปที่คาร์ลอสอย่างเดียว ออกกลางมาก่อน โอเคครับ มาเทอุส โอเค อืม จะกดเปิด มือลื่น ดักดิครับ เอาละ คืนไปก่อนเลย โอเค สวย คาร์ลอส โดนดัก บาติส ดักทันไหม สวยครับ เบเคน คาร์ลอส โอเค มาที่มัตเทอุส โอ้โห โอเค แต่ได้อยู่ ออกมาที่ ช่องนี้แหละ ช่องนี้เท่าไหร่ อื้อหือ ไม่ถึง โอ้โห มาเทอุส พึ่งนะ โอ้โห โคทำทางดีครับ โอ้โห super save สวยอยู่ รอดตัวไป คือถ้าจะโดนยิงก็โดนสักนาทีท้ายๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่ตื่นเต้นนะ เฮ้ย อื้อหือ ไม่ทันขาดคำ เอาละเขามาแล้ว อย่างดีก็เสมอแล้วนะครับตอนนี้ หรือว่าทวงลูกที่สามมาให้ได้ก่อน โอเค สวย ค่อยๆมา อื้อหือ จ่ายติด โอเค ยังได้กดดันอยู่นะครับ นาทีเจ็ดสิบสามแล้ว พี่โด อื้อหือ ยิงเก้าสิบเก้า อ่ะ เขาจะหยุดพอดีเลย ออกเปล่า อื้อหือ ออกพอดี เกมตื้อๆตันๆแบบนี้ต้อง หาเล่นแล้วนะครับ มา หาเล่น อืม มาเจอหลาดหน่อยละกันนะ เจอหลาดแทนมัตเทอุสนะครับ แล้วก็ฮาแลนด์แทนแรดฟอร์ด เสียดายนะลืมเปลี่ยนโลโก้ทีมเลยนะครับ อด boost คืออย่างน้อยก็ boost แรดฟอร์ดหน่อยก็ได้นะ ไม่ก็ boost พี่โดไปเลยนะครับ ได้เป็นลูกทุ่มของเราอยู่ โอเค มา เน็ตเวท อือหือได้อยู่ ตัวไกลโคตรโล่งเลย เทนว่าไง พี่โด พี่โด ลูกคุกคิกหน้าประตู พี่โดทำได้ครับ ลูกนี้น่าจะคลายความกดดัน ฮาแลนด์นี่เลย โอเค สวย เจอราร์ดออกมาที่พี่โดอีกแล้ว นี่พี่โด ฮาแลนด์ออกไปเลย กรีนวูด เปิดไม่ดี รีบไปหน่อยนะครับ กะให้โค้งๆเข้าหัว ฮาแลนด์โป้งเลย อุ้ย ตัวนี้ใจเย็น ดักดีชนอย่างน้อย ได้ฟาวเขาโอเค เขาได้ฟาวนะ น้อยตัดเกมนะครับ นาทีแปดสิบเจ็ดแล้วคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตัวบนแน่เลย นี่แหละ ดักครับเปิดตี เดี๋ยวดูความไวของเด็กนรก ไปละ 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 โคตรสวย เอาสักคานหักเลยนะครับ คานยวยเลย อย่าผวนนะ โอ้โห ฮาแลนด์เมื่อกี้ นรกจริงครับ ไวไม่พอโคตรแรง โอ้โห แต่อย่าเพิ่ง defend ลูกนี้ก่อน ป้องกันลูกนี้ก่อนนะครับ โอเค เตะออกไปเลย ได้แล้ว สี่หนึ่ง นะครับ ก็ โห ฮาแลนด์ super sub ที่แท้ true โคตรแรงเลยนะ จะตัดมาเป็นไฮไลท์ดีกว่านะครับ Player Player Rating แน่นอนนะครับ พี่โด Man of the Match ยิงหนึ่งนะครับ มีส่วนร่วมเยอะนะ แรดฟอร์ดเท่าไหร่ แรดฟอร์ดก็ยิงหนึ่ง อย่างฮาแลนด์เนี่ยโหขึ้นมาก็ เจ็ดจุดศูนย์ เลยนะ ก็โอเคนะครับ มาดู rank กันว่าขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นมาประมาณ สิบสอง นะครับ โอเคอยู่ เอ้ย สิบสี่ สิ พูดผิดนะครับ ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ก็มาดูกัน หนึ่งพันห้าร้อย จะทันไหม จริงๆขึ้นแล้วก็ตกนะครับ หลังๆก็ไม่ค่อยได้เล่นแรงด้วย ก็ใครอยากจัดทีมก็ไปลองดูได้นะครับ สำหรับทีมนักเตะยิงแรงนะครับ ก็โหดเอาเรื่องเลยนะ นี่นะครับผมสำหรับหน้าตาทีมเดี๋ยวมาไล่กันอีกทีหนึ่ง ประตูเป็นคานนะครับ แบ็กซ้าย แบ็กขวาคาร์ลอสกับเทรนต์ เซนเตอร์เป็นคิมเพมเบ้คู่กับเบเคนบาวเวอร์นะครับ กลางทั้งสองคนเป็นมัตเทอุสคู่ไลกาด กลางลุกเป็นพาเวลเนตเวด แล้วก็สามประสานแดนหน้าเป็นโรนัลโด แรดฟอร์ด แล้วก็กรีนวูดนะครับ สำรองก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับผม แต่ของผมเป็นลูมินิเก้ อีซัก ฮาแลนด์ เดวิดเบคแฮม เจอราร์ด เมสันเมาส์ แล้วก็ แฮร์รี่เคนนะครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ผมอยากให้จัดทีม ฟูลทีมอะไรต่อก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับ ก็ตอนนี้ทำฟูลทีมนักเตะสายจรวดไปแล้ว แล้วก็อันนี้นักเตะเท้าหนักนะครับ ก็ อาจจะฟูลทีมต่อไปก็อาจจะเป็นนักเตะ ค่าพลังแข็งแรงสูงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกได้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปละครับ สวัสดีครับ